โพสต์แรกจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เรียกได้ว่าจั๊กจั่น อคัมย์สิริหลังชนะคดีอดีตผู้จัดการถูกศาลตัดสินจำคุกเก้าเดือน สั่งทนายลุยต่อคดีที่เหลือหลังจากยืดเยื้อกันมานานสำหรับคดีความของนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ โดนอดีตผู้จัดการส่วนตัวใส่ความเท็จว่าสามีเควัฒนามีโลกสองใบกลายเป็นเรื่องราวอื้อทุกสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น สร้างความเสียหายแก่ทั้งคู่เป็นอย่างมาก ล่าสุดมีบทสรุปแล้วล่ะค่ะ โดยทนายนิด้าได้โพสต์ภาพตนเอง ร่วมเฟรมกับเควัฒนาและคุณจ๋าผู้จัดการส่วนตัวคนปัจจุบันของนักแสดงสาว บริเวณหน้าศาลแขวงดอนเมือง ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว และคุณจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เคยถูกอดีตผู้จัดการส่วนตัวใส่ความเท็จ กุเรื่องให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง ซึ่งจั๊กจั่นก็ได้โพสต์ภาพเดียวกับทนายลงในอินสตาแกรมส่วนแคปชั่นบอกว่าศาลตัดสินพิจารณาคดีวันนี้ผ่านไปด้วยดี ขอบคุณพี่นิด้า